ผมขับ Mazda เนี่ย ส่วนใหญ่คนขับ Mazda จะเป็นสไตล์ที่ชอบมันปื๊ดๆนะฮะ
ครับ
ผมว่าถ้ามาลองขับอันเนี้ยชอบ เริ่มจากการเข้านะครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งที่กุญแจอยู่ในกระเป๋าปลดล็อกประตูหรือล็อกประตูโดยที่เราไม่ต้องหยิบกุญแจ
ปึ๊บ
เบาะหนังนะครับสีดำมาพร้อมกับคอนโซลด้านหน้า soft touch สีดำนะครับพวงมาลัย
อ๋อ
multifunction ครับมาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงกับเช็คสถานะนะ
อืม อ๋อ
ตัวเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับใช่ครับ
ก็คือมีรุ่นเดียวป่ะครับอันนี้
มีรุ่นเดียวครับ
รุ่นเดียวสีเดียว มีที่วางแขนให้ตรงนี้
ตัวนี้ ถ้าเป็นรถน้ำมันอ่ะ เอ็ม จี แซด เอส รถน้ำมันจะไม่มีที่วางแขนแก้วมาพร้อมกับที่เปิดปิด
มีที่วางแก้ว สิ่งที่หายไปคือเกียร์
ใช่ครับตัวเกียร์ของเราจะเป็นเกียร์แบบหมุน ระบบสตาร์ทของ เอ็ม จี อี วี จะเป็นระบบ Push Start นะครับเบรกแล้วกดหนึ่งครั้งนะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนดังนั้นเสียงเครื่องยนต์ของเราก็จะไม่มีได้ครับ
ก่อน อ๋อ ตอนนี้ไม่มีเสียงเลยนะครับ อันนี้คือสตาร์ทแล้ว
เราอยากทราบว่ารถสตาร์ทติดหรือไม่ติดที่หน้าจอคอนโซลตรงนี้จะขึ้นคำว่า ready
ใช่ตรงนี้นะฮะ
ใช่ทุกครั้งที่เราจะเข้าเกียร์เราต้องเหยียบเบรกเกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ D เกียร์ R คือเกียร์ถอยนะเกียร์
อืม
N คือเกียร์ว่างเกียร์ D คือ
เออ
drive เดินหน้าครับถ้าเราไม่เหยียบเบรกไม่ว่าเราจะหมุนยังไงเห็นไหมสังเกต
อ
มันไม่เข้าเกียร์ให้เรานะครับอ่ะเดี๋ยวผมเหยียบเบรกแล้วผมหมุนไปด้านขวานะก็คือเกียร์
ืม ต้องเหยียบ
D สังเกตจะมีไฟขึ้นมา
อ๋อ
ไปได้เลย
โอ้ นิ่มมาก ไม่มีเสียงเลยครับ
วิธีการเช็คว่าแบตเตอรี่เราเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์สังเกตได้ที่หน้าจอ
นี่ไงแบตเตอรี่
แปดสิบห้าหรือเราจะดูตรงคอนโซลด้านหน้านะครับตรงนี้
อ๋อตรง
ตรงนี้จะบอกเหมือนขีดน้ำมันรถครับถ้าเราอยากทราบว่าเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เนี่ยรถของเราจะวิ่งได้อีกกี่กิโลกดปุ่มตรงนี้ครับนี่ครับตรงนี้จะมีคำว่าแบตเตอรี่ดันขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับสังเกตที่หน้าจอคอนโซล
อ๋อ นี่ สาม
นี่ครับ
อ๋อ วิ่งได้อีกสองร้อยแปดสิบสอง
สองร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรการปรับเปลี่ยนโหมดในการขับขี่ปุ่มด้านซ้ายครับว่าโหมดตัวนี้เป็นการปรับเปลี่ยนโหมดในการขับขี่จอตรงนี้
อืม อืม ดันลงมาก็จะมีหน้าดอ
ใช่ครับมันจะมีครับมันจะมีโหมดบอกให้เราว่าตอนนี้เราโหมดขับอยู่โหมดไหนผมขับอยู่โหมด
อ๋อ
Eco ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนเป็นโหมดที่สูงขึ้นเราก็ดันขึ้น
อืม ก็คือดันขึ้นดันลงตรงนี้นะครับ
ใช่ครับดันขึ้นดันลง
อ๋อ
Sport Mode ก็คือใช้พลังงานสูงการตอบสนองของรถคันนี้ก็จะสูงขึ้น
อืม ไกลสุดอ๋อ
เหมือนเราขับซิ่งครับตัวถัดมานะครับเป็นปุ่ม Curve เป็นระบบการ ปั่นไฟกลับเข้าคืนสู่แบตเตอรี่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้สามระดับนะครับทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถขึ้นมาโหมดตัวนี้จะเปิดให้เราอยู่ที่ระดับสามยกเท้าออกจากคันเร่ง
อ๋อ มันจะเบรกให้
สังเกตนะครับใช่ครับรถคันนี้มันจะมีความหน่วงสูงขึ้น
อืม เบรกให้ออโต้เลย
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เบรกนะครับมันจะเป็นความหน่วงของตัวตัวมอเตอร์ครับ
อืม อันนี้คือระดับสามนะครับเมื่อกี้
ใช่ยิ่งความหน่วงสูงมันจะหมุนไฟกลับเข้าไปกลับคืนเข้าไปในแบตเตอรี่ของเราเยอะขึ้น
อ่าก็คือเป็นการชาร์จไปในตัวด้วยอ๋อ
ใช่ครับครับแต่ถ้าเราปรับเป็นระดับสองยกเท้าออกจากคันเร่งยังจะมีความหน่วงอยู่แต่ยังไม่ไม่ได้หนักเท่า
หน่วงแต่ไม่หน่วงเยอะครับ
ระดับสาม
อ๋อ
แต่ถ้าเราปรับเป็นระดับหนึ่งตัวนี้ผมปรับเป็นระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเหยียบเร่ง
อ๋อ อืม
แล้วยกเท้าออกจากคันเร่งที่ผมยกแล้วนะฮะ
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่เออเออ
แต่รถมันยังคงไหลไปอยู่แต่ว่าการหมุนคืนแบตเตอรี่มันก็จะน้อยลง
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวของลูกค้าครับ ถ้าเราชอบความ smooth เราก็ปรับเป็นระดับหนึ่งแต่ก็ต้องระวังคันข้างหลังด้วยนะครับ
นะครับเนี่ย
ถ้าเรายกเท้าจากคันเร่งรถคันนี้มันมีความหน่วง แต่ว่าไฟเบรกข้างหลังมันไม่ได้ติดให้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เบรกครับมอเตอร์มันหน่วง
อ๋อ
จะมีจุดเตือนจุดอับสายตานะครับ ตรงกระจกสังเกตไหมฮะ
สายตา
ถ้ามีรถขับขึ้นมาจะแซงเรานะ ไม่ว่าจะข้างซ้ายหรือข้างขวาจะมีไฟสัญญาณสีส้มเตือนติดอยู่ที่กระจก
รถคันนี้นำเข้าทั้งคันเลยป่ะครับ
นำเข้าทั้งคันครับ
เรื่องอะไรอะครับ
มีศูนย์ partner ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับเป็นสต็อกอะไหล่ของเราครับถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนอะไหล่หรือไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันก็ไม่ได้รอนานนะ
อืม อ๋อ
ถ้ามีรถจะแซงเราเห็นไหม จะเตือนมุมอับในกรณีที่มีรถที่จะแซงขึ้นมาแล้วกระจกมองข้างยังมองไม่เห็น
ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้าใครเคยนั่ง เอ็ม จี ตัวน้ำมันเหมือนกันเลย
แต่คันนี้จะเงียบกว่า
คันนี้จะเงียบกว่านะครับ
แต่ก็มีที่พัก
มีที่พักแขน
หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ แรงบิด เพียงแค่เราแตะคันเร่งลงไปนิดเดียวนะครับ การตอบสนองของรถคันนี้จะมาทันทีเลย
อืม โอ้โห
เห็นไหมฮะ
เออ มามามา
ใช่ แต่รถคันนี้จะทำความเร็วสูงสุดได้ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถ้าได้ทดลองขับแล้วผมเชื่อว่าลูกค้าทุกคนจะต้องชอบแน่นอน
ถ้าอยากจะทดลองขับนี่คือเดินเข้ามาที่โชว์รูมได้เลย
ใช่ครับ ตอนนี้ทุกโชว์รูมของ เอ็ม จี เรามีรถไฟฟ้าให้ทดลองขับแล้วนะ สนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมที่ลูกค้าอยู่ใกล้เคียงได้เลย
อืม ครับเดี๋ยว
หรือติดต่อผมก็ได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะไปลองขับนะครับ ต้องเหยียบเบรกเสร็จปุ๊บเฮ้ยนิ่มมาก ขับไปในห้างได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับจะเหมือน
ใช่ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวาเหมือนรถยุโรป
ตัวแอร์ก็สวยนะครับ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไอพ่นเครื่องบิน
ทัศนวิสัยของรถมันเห็นรอบหมดเลยไหนลอง eco ได้ไหมครับ
ได้ครับ ดึงลงได้เลย
eco น่าจะขับง่าย
เอ็ม จี อี วี มีระบบ iSmart ด้วยนะครับ
ครับคืออะไรฮะ
iSmart คืออ่าระบบสั่งงานอัจฉริยะ สามารถรองรับคำสั่งเสียงภาษาไทยได้
เออเราลองไหมครับ
อ่าได้ครับ สั่งงานด้วยเสียงมีอยู่สองแบบนะคือการคุยกับรถคันนี้ หรือกดปุ่มสั่งงานด้วยเสียงผ่านพวงมาลัย
มันจะอยู่ตรงด้านขวา
ใช่ครับพวงมาลัยพูดคำว่า Hello เอ็ม จี
เราต้องกดปุ่มด้วยไหมฮะ
ไม่ต้องกดครับ ถ้าพูดคำว่า Hello เอ็ม จี ตัวหน้าจอจะขึ้นระบบรับคำสั่งเสียงขึ้นมา Hello เอ็ม จี
เอามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เปิด Sunroof
เฮ้ยมีซันรูฟด้วยนะฮะ
นี่ครับ
อ๋อมีซันรูฟ
สั่งงานด้วยเสียง
เฮ้ยนี่มันตัวท็อปเลยเนาะอ่า
เอ็ม จี อี วี มีรุ่นเดียวครับ จะเหมือนกับตัว แซด เอส ตัวท็อปเลยแต่ออปชันจะมีเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยครับ
อืม
ถ้าเราต้องการสั่งงานด้วยเสียงผ่านพวงมาลัยเพียงแค่กดปุ่มด้านขวาตรงพวงมาลัยที่เป็นรูปคนพูดครับ
อ่ามันก็จะขึ้นเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วเราก็สั่งงานด้วยเสียงเลย
อ๋อ
ปิดซันรูฟ นี่
นี่ปิดซันรูฟนะครับ โอ้โห รู้สึกแบบไฮเทคมากนะครับ โอเค ตอนนี้เราขับเข้ามาที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับกะว่าจะมาวนดูจุดชาร์จ แล้วก็ถ้าเราขับขึ้นไปจอดข้างบนนะครับ มันจะหนืดอะไรไหมในโหมด Eco นะครับ เข้าไปในอุโมงค์เลย อ๋อ แล้วเปิดไฟยังไงครับ
เปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติครับ
อ๋อ
นี่สังเกตเนี่ยจะไฟหน้าติดแล้วนะครับเนี่ย
โอเคเลยนะเนี่ย อันนี้ผมขับในโหมด Eco นะครับ แต่ว่าการขึ้นเนิน เมื่อกี้ผมขึ้นเนินมาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้สึกอืดนะครับ เดี๋ยววนลงไหม
ลองเป็น normal mode นะครับ
อ่า อันนี้เป็น normal mode นะครับ ลองขับขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ
มีระบบอ่า auto hold auto hold ก็คือระบบช่วยเบรกอ่าอัตโนมัติ
Auto hold คือ
ปุ่มที่เป็นตัว A ตรงนี้
ตัว A ตรงนี้นะ
นะครับเรากดปุ่ม auto hold ตรงนี้ กรณีที่เราเหยียบเบรกแล้วรถหยุด
อืม
เราสามารถยกเท้าออกจากเบรกได้ โดยที่รถคันนี้ยังคงเบรกไว้อยู่มัดสังเกตที่หน้าจอตรงนี้มันจะมีไฟสีเขียวๆรูปตัว P
อ๋อ มันจะมีตัว P ขึ้นเหมือนเบรกเลยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าไฟตัวนี้โชว์ขึ้นแสดงว่ารถคันนี้จะทำงานเบรกให้เราอัตโนมัติ เราก็สามารถยกเท้าออกจากคันเร่งได้
อ๋อตอนนี้ผมยกเท้าได้แล้ว
ยกได้เลยครับ
ลองดู
รถคันนี้ยังคงเบรกให้เราอัตโนมัติในขณะที่เรายังอยู่เกียร์ D
อ่า ตอน ตอนนี้ผมยกเท้าแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มันก็ยังเบรกให้อยู่ แล้วมันจะเลื่อนไปข้างหน้าตอนไหนครับ
เมื่อเราแตะคันเร่งครับ ระบบคันนี้จะตัดให้เราอัตโนมัติ
อ๋อ รู้สึกว่ามีลูก
ยอดจองตอนนี้เยอะมากเลยนะครับลูกค้าจองกันเยอะมากเลยตอนนี้เราก็จะอยู่ในขั้นตอนที่จะไปติดตั้งชุด
เนาะ อ๋อ
เอ็ม จี Home Charger ให้ลูกค้าที่บ้าน ถ้าที่บ้านลูกค้าสามารถติดตั้ง
อ๋อ
เอ็ม จี Home Charger ได้ หลังจากติดตั้งเราก็จะเริ่มส่งมอบทยอยส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว
อ๋อ ถ้าไอตัวชาร์จยังไม่ได้ เราก็ยังไม่ส่งมอบ
ใช่ครับ
ในระหว่างที่เราทดสอบขับนี่ครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาดูแล้วนะครับ ถือว่าขายดีมาก
ขายดีครับผม
จุดชาร์จ ตรงนี้ไงครับนี่
แต่เราต้องจองไว้ก่อนครับ
อ๋อแต่เราต้องจองนะครับ
เราใช่
แอปชื่อว่าอะไรนะครับ แอป
อี เอ Anywhere ครับ
อี เอ Anywhere นะครับ
search ได้เลยครับใน Play Store หรือ App Store
ทั้ง Android แล้วก็
ทั้ง Android ทั้ง iOS
iOS นะครับ มันมีกรณีที่แบบว่าบ้านลูกค้าติดตั้งเครื่องชาร์จไม่ได้มีไหมฮะ
มีครับผมในกรณีที่บ้านของลูกค้าติดตั้งไม่ได้ ทางฝ่ายติดตั้งของเราจะแนะนำให้ลูกค้าว่าต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน ลูกค้าก็เป็นไปดำเนินเรื่องในการปรับปรุงแก้ไข แก้ไขเสร็จแล้วเราก็จะไปติดตั้งให้ครับ
อ๋อ
เราฟรีค่าติดตั้งให้นะครับแต่ว่าในกรณีที่ต้องปรับปรุงหรือแก้ไขหรือเปลี่ยนมอเตอร์เดินสายไฟใหม่
ฟรีค่าติดตั้ง
ลูกค้าต้องเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองให้
อ๋ออันนั้นลูกค้าจะต้องไปติดต่อกับ
การไฟฟ้าครับ
การไฟฟ้า
ใช่ ซิ่งมากครับคันนี้
อันนี้คือสปอร์ตละ
นี่
โอ้ สปอร์ตนี่ขึ้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมว่าผมชอบ normal สปอร์ตนี่ซิ่งไปครับ ผมขับ Mazda เนี่ย ส่วนใหญ่คนขับ Mazda จะเป็นสไตล์ที่ชอบมันปื๊ดๆนะฮะ
ครับ
ผมว่า ถ้ามาลองขับอันเนี้ยชอบ ผมเห็นบางรีวิวเขาบอกว่าในนี้นี่คือมันมีซิมด้วยเหรอครับไอตัว
ใช่ครับ ถ้าลูกค้าออกรถ แซด เอส อี วี ไปลูกค้าจะได้เบอร์โทรหนึ่งเบอร์ ซึ่งเป็นเบอร์โทรของรถคันนี้ ให้ลูกค้าใช้ฟรีถึง ห้า ปีใช้โทรออกได้เดือนละ
สี่ห้าปี
ห้าสิบ นาที
แล้วเราเติมเงินอะไรเข้าไปในนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ต้องเติมครับฟรีเลยโทรออกได้เดือนละ
ไม่ต้องเติม
ห้าสิบ นาที เดือนใหม่ปุ๊บมันก็จะตัดรอบใหม่ให้
อ๋อ ก็คือเอาไว้ฉุกเฉินห้าสิบนาทีนะ
ใช้โทรเข้าหรือโทรออกก็ได้ครับ
แล้วถ้าเกินห้าปีไปล่ะครับ
ตอนนี้ยังสรุปออกมาไม่ได้ครับว่าอนาคตเราจะให้ใช้ฟรีต่อหรือว่าเราจะขายเป็นแพ็กเกจ
แล้วซิมนี้ก็คือเป็น สี่จี ใช่ไหมครับตอนนี้เป็นสี่จี
สี่จี ครับนี่ครับมันจะมีสัญญาณ สี่จี นะครับ
ถ้าเราใช้ Navigator นำทางเนี่ย คือมันจะเสียอินเทอร์เน็ตอะไรยังไงไหมครับ
ใช้งานได้ฟรีเลยครับ มันจะดึงอินเทอร์เน็ตจากซิมตัวนี้
ฟรีเลย อ๋อ
ฟรี ปกติถ้าเป็นรถทั่วไปเราต้องเชื่อมบลูทูธหรืออินเทอร์เน็ตจากมือถือของเราเข้าไปก่อน
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วแล้วเราถึงจะใช้ระบบนำทางได้
อ่าอ่า
แต่ตัวนี้ก็สามารถเข้าใช้งานระบบนำทางได้เลย เนื่องจากในนี้มันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้อยู่แล้ว
อื
แต่เราแชร์ไม่ได้นะ
ม ขนาดรถนำเข้าแต่เขาเขาทำราคาได้ดีมากเลยนะครับ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับลูกค้า
หนึ่ง
หนึ่งพัน คันแรกเราฟรี เอ็ม จี Home Charger ฟรีค่าติดตั้งให้ด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้คือ
รับประกันแบตเตอรี่ให้ แปด ปีไม่จำกัดระยะทาง
คันนี้คือทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับ
งั้นต้องรีบแล้วนะครับ ถ้าสนใจอะไรยังไง
รถ เอ็ม จี อี วี หรือ เอ็ม จี รุ่นอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อผมหรือติดต่อที่ปรึกษาการขายได้ที่โชว์รูม เอ็ม จี สาขามหิดลได้เลยครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้วยนะครับ ลิงก์ที่เข้าไปที่เพจของ
เอ็ม จี สาขามหิดลได้เลยเพจของโชว์รูมได้เลยครับ
เอ็ม จี นะครับไม่ให้โดนได้เลย นะก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยรีวิวแล้วก็ให้ข้อมูล โอเค พอตอนที่เราจะออกรถ
กดปุ่มดับรถได้เลยครับ
กดปุ่มดับรถอยู่ตรงไหน
นั่นนี่ครับ
อ๋อตรงนี้นะครับ แค่นี้มันก็จะเป็นตัว P ให้อัตโนมัติ
ใช่ครับ นี่เข้าเกียร์ P ให้อัตโนมัติ
โอเค กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ